สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การตอนหน่ออินทผลัมที่ เกษตรหมูพอเพียงมาตอนไว้ประมาณเดือนครึ่งแล้ว ตอนนี้เฮามาติดตามผลงานว่าเฮาตอนไว้แล้วเป็นจังไดนี่ครับมามาเบิ่งครับนี่ครับ ได้เวลาเดือนครึ่งพี่น้องนี่ครับ ราก อินทผลัมเริ่มออกแล้วพี่น้อง พันธุ์บาฮีแดงพี่น้อง เกษตรหมูมาตอนได้ประมาณยี่สิบหนอ นี่ครับ ตอนได้ประมาณยี่สิบหนอครับพี่น้อง เพิ่นขายหนอให้หนอละพัน นี่ครับพามาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ นี่คือการตอน อันนี้ เป็นบาฮีเหลืองครับผม ที่ตอนไว้ก็ก็คือว่าระบบรากเริ่มเดินดีแล้ว ว่าในสวนก็ ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็สิจองไว้ต่อเลยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งบรรยากาศภายในสวน ที่ว่าเรียกว่าสวน เอ็น เจ พี่น้องสวนอินทผลัมที่มีคุณภาพ ต้นใดที่เพิ่น เฮาบ่ได้ตอน ทางสวนเขาเขาสิตัดหนอถิ่มเลยครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยแต่เสียดายบ่พี่น้อง ผมเลยเสียดายนำเพิ่นพี่น้อง เพี่ย นี่ก็หนอ หนอ แต่ว่าโชคดีที่เกษตรหมูมาตอนไว้พี่น้อง ผมตอนได้ประมาณสิบแปดหนอ ก็ถือว่าเริ่มออกรากอันนี้ก็บา บาฮีเหลืองพี่น้องนี่ก็ ประมาณเดือนเมษาพฤษภาพี่น้อง ที่เป็นการ นี่ครับ ตอนเรียบร้อยก็ระบบรากก็จะเริ่มเดินดี ก็ถือว่าสวยงามก็ จากนี้ไปก็ รอการออกรากพี่น้อง ทุกอย่างสม่ำเสมอพี่น้องต้นสวย จากเนื้อเยื่อพี่น้องสายพันธุ์ตรง จากสวนเอ็นเจพี่น้อง ครับ สวยงามครับผม